DJI สาขา Fashionisland สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการเชื่อมต่อไมค์กับตัว Action 4 นะคะ ไมค์วันนี้ที่จะเอามาเชื่อมต่อจะมีทั้งไมค์และไมค์2นะคะ อันดับแรกจะเป็นไมค์1นะคะ วิธีการเชื่อมต่อไมค์1กับ Action 4 ก็จะต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นตัว receiver นั่นเองนะคะ ก็คือจะทำการเชื่อมต่อตัว receiver เข้ากับตัว Action 4 นะคะ วิธีการเชื่อมต่อก็คือถอดถาดตัวฝั่งของ USB ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบ USB Type C เข้าไปกับตัวกล้อง Action 4 แบบนี้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อตัวไมค์ DJI กับตัว Action 4 ได้แล้วค่ะ แบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นไมค์2นะคะ ไมค์2ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะคะ วิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็ง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว receiver ช่วยเลย ก็คือเราก็ไม่จำเป็นต้องถอดนะคะ ก็คืออันดับแรกเปิดตัวไมค์ขึ้นมาก่อนนะคะ จะขึ้นเป็นสีเขียวกระพริบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามากดฝั่ง Record เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ กดค้างไว้จนกว่าจะขึ้นไฟสีฟ้ากระพริบนะคะ พอขึ้นไฟสีฟ้ากระพริบแบบนี้แล้วก็ไปเลือกตรงที่ฟังก์ชันเมนูได้เลยค่ะ Setting นะคะ เราก็เลื่อนลงมาจะเจอการเชื่อมต่อไมค์ไร้สายแบบนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วกดลิงก์นะคะ คำสั่งลิงก์ตรงนี้ค้างไว้นะคะ จนกว่าไมค์และตัว Action 4 จะ Connect กันค่ะ โอเค Connect เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้ไมค์2กับ Action 4 ได้แล้วค่ะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ